พี่มอลลี่สวัสดีครับกำลังไปนะรอแป๊บหนึ่งเ้อพี่พอยสวัสดีครับผมดำแล้วอัน,นชื่อจริงๆมันไม่ใช่สีดำนะทุกคนมันเป็นสีดาร์กบาวใช่ครับเป็นสีดาร์กบาวซึ่งเจไม่กล้าย้อมดำเพราะว่าเผื่อแบบในอนาคตอะไรแบบนี้อาจจะได้ยอมกลับก็อาจจะเอาเป็นสีดาร์กบลวก่อนดีกว่า แต่แบบพอเราเจงก็ตัดผมเสียออกไปค่อนข้างเยอะเลยเพราะว่าแบบเหมือนเราไปกัดร้านแรกก่อนแล้วแบบมันมันขาดเจงก็เลยแต่แบบพอมากัดรอบสองกับอีกร้านนึงผมแบบไม่ขาดเลยแต่ว่าแบบปลายมันช็อตตั้งแต่ตอนที่แบบยอมครั้งแรกแล้วก็เลยเออตัดออกน่าจะดีกว่าเพราะว่าไม่ชอบเวลาที่แบบมันสระผมแล้วแบบมันเป็นก้อนอ่ะมัน สวัสดีครับพี่เจสวัสดีครับวันนี้วันจันทร์แล้วนี่ตอนนี้ทุกคนทำงานกันอยู่ใช่ไหมครับสู้ๆนะมอปลายสุดๆเราตตดผมแบบยังไม่ชินอ่ะ <c oughs> เด็กมป,ปลายโรงเรียนไหนครับโรงเรียนกาลสีวิทยาศาสตร์ครับเป็นเด็กกพอสรรุ่นที่เท่าไหร่จําไม่ได้แล้วนาเด็กเลยนี่อย่าบอกนะว่าตอนที่ไว้ผมยาวเจ็มหน้าไม่ไม่เอาไม่เล่นตัวเองดีกว่า ไม่ชินเน่ย <laughs> ไม่กล้ามองตัวเองในจออุย้ยมองใส่ในกรุงเทพคือสดจริงๆ แต่อยากจะบอกนะครับทุกคนวันนี้เจมกับพีเนนะครับผมมีไลฟ์ที่เพจของกังนํำคลินิกนะครับผมก็ามาให้กําลังใจกันได้นะครับตอนทุ่มหนึ่งนะครับนี่ก็ไม่ชินเหมือนกันโไม่มีปล่อยผมให้เล่นเลย jalan you go sana <laughs> uh, so. พูดถึงอายุ18บแปดเรวเองก็รู้สึกเจ็บแปลกๆเจ็บแปลกๆพี่เน็ตอยู่ไหนพี่เน็ตน่าจะกำลังแบบว่าไปแต่งหน้าทำผมอยู่มั้งครับ<ป>นอกก้องการทำประชาสนยังครับเดี๋ยวเรา ไปทำครับผมแต่ต้องกลับกาลสินไปทํานะผู้เล่นมันทําที่กรุงเทพก็ได้หรอกไม่ชินอนะ ฉันมักจะแบบรักใช่ไหฮัลโ f ลวันดีครับพี่ร้อนวัสดีครับเหมือนเด็กจริงบ้าพวกเธอก็พูดเกินไปรู้ไหมว่าเราคิดจริงนะ ว่าอยอกปะพูดเล่นนะตัดสั้นจังที่จริงๆอ่ะคือปลายมันคือปลายมันช็อตมากเลยครับแม่แล้วเจนก็เลยรู้สึกว่าเอออยากตัดออกเพราะว่าเวลาสระผมอ่ะคือใครที่ทําสีผมคือจะคือจะรู้เลยว่าตอนที่สระผมถ้าเผื่อไม่ใส่ครีมนวดก่อนอะ่ะมันต้องสระแชมพูก่อนใช่แล้วก็ต้องใส่ครีมนวดตามแล้วถ้าเผื่อเราสระแชมพูก่อนอะ่ะมันจะมีความแบบสางไม่เข้า เป็นก้อนแล้วเจมไม่ชอบความรู้สึกนั้นเลยอ่ะก็น่าจะเป็นที่ปลายอะไรเงี้ยพอตัดปลายออกแต่ว่าจริงๆริอ่ะมันก็คือเจมไปย้อมที่ลาไลฟ์ซาลอนใช่ไหมครับแล้วแบบคือพี่เขาทําดีมากแบบแทบจะคือจากผมที่แข็งแข็งอะนุ่มแบบนุ่มมากนุ่มจนเจมรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะ <laughs> เพราะปกติเจมคนที่ผมแข็งแล้วผมเส้นหนาเส้นใหญ่อยู่แล้วเนี่ยก็ต้องขอบคุณพี่ๆทางเขามากด้วยครับ แต่ผมสั้นก็ดีนะแบบรู้สึกสบายหัวมากสระผมแป๊บเดียวไดผมแป๊บเดียวก็แห้งแล้วแต่ก็ยังอยากผมยาวนิดนึงอยู่ดีพี่เจมส่งส่งส่งเท่าไหร่คะ เป็นลงทะเบียนหรือว่าเป็นอ e m s สูงใช่ไหมก็ประมาณร้อยเจ็ดสิบเก้าครับผมแต่ตอนที่วัดล่าสุดน่าจะประมาณ180รอ้อยแปดสิบแบบเหมือนกับไปวัดที่โรงพยาบาลคือถ้าเปิดวัดที่โรงพยาบาลมันจะต่ำกว่าเกณฑ์มาประมาณน่าจะหนึ่งเซนป่ะจิมจัมเมไม่ได้คือปกติสูงร้อยเจ็ดสิบเก้าแต่ถ้าเปิดไปวัดที่โรงพยาบาลก็ประมาณแบบร้อยเจ็ดสิบแปดอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตอนที่ไปวันล่าสุดมาได้ร้อยแปดสิบแล้วแต่ด้วยครับว่ามันก็แล้วแต่ที่ด้วยหละมั้งแต่จริงๆก็เอาสแตนดาร์ดตัวเองไว้ก็คือร้อยเจ็ดสิบเก้าอะไรเงี้ยดูข่าวแผ่นดินไหวยัง ที่ไหนอะครับเด็กกำลังโตโตสุดๆแล้วไม่โตไปมากกว่านี้แล้ว is Ness. Off now, and and uh, and we we'll go to studio. I think so. Ness is here. เอยถูกไหมเจมรู้สึกเลยเหมือนเจมพูดไม่ถูกโอเคครับทุกคนเดีย๋ยวเจมลงไลฟ์ก่อนเพราะว่าเจมถึงละเดี๋ยวไว้พูดคุยกันนะครับรบ๊ายบาย